มาถึงในช่วงที่สามของรายการแล้วนะครับ คือช่วงของจอดคุยนั่นเองนะครับคุณต้อม
ใช่ครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสำคัญนะครับ เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะครับ หรือว่าคุณหมอก็แล้วแต่นะครับ ไปพูดคุยเกี่ยวกับบุคคลสำคัญนะครับ ในแวดวงรถใหญ่นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้สำคัญเลยนะครับ วันนี้คุณหมอพาไปสัมภาษณ์ใครครับ
อืม อ๋อของผมพาไปสัมภาษณ์คุณสุภศักดิ์รุ่งเจิดฟ้านะครับ ประธานกรรมการบริษัท เจ พี เอ็น Auto Sale นั่นเองนะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็น dealer จำหน่ายรถแซกแมนนะฮะ
โอ้โห ผมว่าคุณผู้ชมคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็เป็นที่รู้จักอย่างดีกับแซกแมนนะฮะ
อืม ใช่ครับผมสำหรับวันนี้ที่ผมหลักๆที่เกี่ยวกับการสัมภาษณ์หรือการพูดคุยกับทางคุณสุภศักดิ์รุ่งเจิดฟ้านะฮะก็คือเกี่ยวกับเรื่องความเป็นมาทำไมถึงมาเป็น
ครับ สุภศักดิ์ ครับผม
dealer ของแซกแมน
อืม
รถแซกแมนดีอย่างไร แล้วก็เราสามารถที่จะดูแลลูกค้าถ้าเกิดลูกค้ามาซื้อรถแซกแมนนั้น
ครับ
มีการ
บริการหลังการขาย
อ่าเขาเรียกใช่อ่าอย่างไร
นะครับ After Sale นั่นเอง
สามารถที่จะ
นะครับ
มัดใจหรือผูกใจลูกค้าให้พอใจในการเลือกใช้รถแซกแมนนั่นเองนะฮะ
อืม เรียกได้ง่ายว่าสร้างความประทับใจดีกว่ากับลูกค้าที่มาอุดหนุนเรามาใช้บริการขอ่งเรานะฮะ
อืม ใช
เป็นอย่างไรนั้นนะครับ ดูจากภาพนะครับของแซกแมนที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับไม่ธรรมดาเลยของแซกแมนนะฮะ
ใช่
รูปทรงโฉบเฉี่ยวนะแข็งแรงว่างั้นเถอะ
อืม
นะฮะคุณหมอไปสัมภาษณ์เนี่ย
ครับผมเหมาะสำหรับการขนส่งอยู่แล้วรถแซก่แมนนะฮะ
ใช บรรทุกหนักว่างั้นเถอะ
ครับผมอ่ะเอาอย่างนี้เลยดีกว่าคุณต้อมเดี๋ยวเราตัดไปให้คุณผู้ชมไปชมบทสัมภาษณ์
ครับ อ่า
อ่าทางคุณสุภศักดิ์รุ่งเจิดฟ้านะฮะ
ครับผม
ผมนายสุภศักดิ์รุ่งเจิดฟ้านะครับ เป็นประธานบริษัท เจ พี เอ็น Auto Sale เอ่อผมไอ้ก่อนที่ผมจะขายแชกแมนผมได้ใช้รถจีนมาสองยี่ห้อนะฮะได้ได้ใช้รถจีนมาก่อนหน้านี้สองยี่ห้อประมาณปีที่สามแล้วครับนะฮะและส่วนรถจีนก็มีจุดอ่อนจุดแข็งเหมือนเหมือนกับรถญี่ปุ่นทั่วๆไป แต่รถจีนของแซกแมนที่เราเราคิดว่าเราเป็นตัวแทนเพราะหนึ่งแซกแมนค่อนข้างจะเป็นบริษัทที่ สามารถปรับปรุงรถให้เข้ากับเมืองไทยได้ดีที่สุดในบรรดารถจีนทั้งหมด อันนี้คือจุด จุดที่เราที่เรา มั่นใจที่นำเข้ามาขายแล้วมาใช้ใช้งานในงานของผมเองส่วนหนึ่งจริงเอ่อก่อนก่อนที่ผมจะนำแช็คแมนมาเป็นเอามาเอาเข้ามาขายในเมืองไทย เราเองเราได้ไปพูดคุยกับบริษัทแช็คแมนขอให้เขาปรับปรุงรถในความต้องการของเรา การใช้งานบ้านเรากับบ้านเขาอาจจะแตกต่างกัน เราเองเราขอให้ เขา ทำทำทำตามทำสเปคตามเราที่เราต้องการเขาก็โอเคอันนี้คือจุดแรกที่เราเจรจากัน เพราะส่วนมากรถที่เข้ามาในเมืองไทยสเปคบางอย่างมันไม่เข้ากับเมืองไทยได้ รถเขาไม่ใช่ไม่ดี แต่ปัญหาเรื่องสเปคที่มาแล้วใช้มันไม่ตรงกับงานของเรา แต่แช็คแมนยอมยอมที่จะปรับปรุงรถตามที่เราต้องการทุกอย่างอันนี้คือจุดเด่นของเขาคือจริงๆเครื่องยนต์ของแช็คแมนก็คือเทคโนโลยีของเยอรมัน ช่วงล่างของเยอรมัน เกียร์เป็นของอเมริกา ระบบ อี ซี ยู เป็นของอเมริกา Woodward Woodward ตัว Woodward เนี่ยคือพัฒนาโดยโมโตโรล่า อันนี้เป็นตัวที่เราที่เรา ที่เราที่เป็นตัวตัวที่เรามั่นใจ ในคุณภาพของเขาปีที่แล้วเราเริ่มทำมาประมาณกลางปีเราทำตัวเลขได้สามร้อยกว่าคัน เลยแช็คแมนประเทศจีนตั้งเป้าให้เราทำได้พันคันภายในปีนี้ ซึ่งซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องหนักมากพอสมควรคิดว่ามีปัญหาไหม ก็อยู่ที่ตัวเราเองแหละต้องบริการลูกค้าดีขนาดไหน ถ้าเราสามารถบริการลูกค้าหลังการขายได้ดีพันคันก็คงไม่น่าห่วงจริงๆบริการหลังการขายสำคัญกว่าขาย บริการหลังการขายสำคัญกว่าที่เราขายรถไปได้อีกเพราะถ้าบริการหลังการขายไม่ดีให้ขายรถดีแค่ไหนสุดท้ายมันก็ไปไม่รอด นะบริการหลังการขายดีราคาสูงหน่อย ไปได้อันนี้อันนี้อันนี้เป็นหลักของการ ของของการขายรถบรรทุกกันนะครับณวันนี้พร้อมเต็มที่เลยฮะ อะไรเรามีสแปร์ทุกเกือบตัวไม่ว่าเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้าย ทุกอย่างมีหมดนะแล้วถ้าเป็นอะไรถ้าเกิดเราสมมติถ้าเกิดเราเกิดอุบัติเหตุรุนแรงเนี่ย ภายในไม่เกินสามสิบวันอะไหล่ต้องมาถึงนี่ทุกทุกชิ้น นะครับอุบัติเหตุรุนแรงนะฮะ เราสามารถสั่งอะไหล่เข้ามาได้ไม่เกินหนึ่งไม่เกินหนึ่งเดือนได้แน่นอน นับจากวันที่เราไปเช็คอะไหล่ นะครับคือเราเองเรารองรับ ภาคเหนือทั้งหมดและภาคกลางบางส่วน แต่แต่เราไม่ใช่ว่าจะลองไอ้ด้านบริการเราสามารถบริการให้ทุกคนที่ซื้อแช็คแมนในกลุ่มของ เอส เอ นะครับเราเราดูแลทุก ทุกคันทุกคนนะครับได้ครับคงไม่มีปัญหาเราสามารถ support ได้อยู่แล้วแต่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 ต้องให้เป็นรุ่นเดียวกับที่แช็คแมนมีนะฮะตอนนี้มีรุ่นเข้ามาก็มีสามร้อยห้าสิบแรงม้า และอนาคตก็จะมีสามร้อยแปดสิบ เราจะมีสามร้อยสามสิบกว่าแรงตามมาเป็น เอ็น จี วี เป็น เอ็น จี วี ด้วยเป็นน้ำมันด้วยฮะคือเราตั้งเป้าคงต้องเป้าตั้งเป้าไว้สูงแน่นอน นะก็คงตั้งเป้าไว้ห้าร้อยคันแต่จะถึงไม่ถึงก็อยู่ที่พวกเราต้อง ต้องต้องออกแรงกัน เอฟ สามพัน ราคาเริ่มต้นที่ ที่สองล้านแปด และไอ้รถไอ้รถแก๊สนะครับ ถ้าถ้าเป็น ถ้าเป็นรถน้ำมันราคาเริ่มต้นที่สองล้านสามขึ้นถ้ามาต่อตัวถังที่ เจ พี เอ็น มีราคาพิเศษแน่นอนถ้ามองในวันนี้นะ ทุกวันนี้ผมว่ารถขาดตลาด แต่จริงๆมันไม่ใช่รถอย่างเดียว พนักงานขับรถก็ขาดอันนี้คือหลักใหญ่ที่เราเดือดร้อนที่ผู้ประกอบการที่ประกอบการขนส่งเดือดร้อนก็คือ รถและ แรงงานที่ยังขาดอยู่ นะครับเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึง รถแชคแมนเนี่ย ราคาถูกอะไหล่ก็ถูก อะไหล่ถูกกว่าญี่ปุ่น กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตัวที่เราที่เราเชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะเปิดตลาดเมืองไทยได้นอกจาก เจ พี เอ็น แล้วนะ ประมาณณเดือนหน้าเนี่ย เดือนหน้าปลายเดือนน่าจะเปิดที่กรุงเทพ แล้วเดือนพฤษภาน่าจะเปิดที่ที่โคราช แล้วก็ เดือนถัดไปอาจจะเปิดที่ที่พระนครปฐม แล้วที่ชลบุรี ระยองก็มีมีมีในกลุ่มก็มี S S A S M เอ่อ เจ พี เอ็น วี เอส แล้วก็ของ ก้าวเจริญแล้วของที่นครปฐมเฮเพ้งก็อยากฝากผู้ประกอบการรถบรรทุกแล้วกัน การการที่เราจะจะ การที่เราจะซื้อรถสักคันหนึ่งใช่ไหมมันเป็นการ ลงทุนที่สูง การเลือกรถหนึ่งราคาสองคุณภาพ สามเรื่องอะไหล่อันนี้ต้องอันอันนี้ก็สำคัญส่วนหนึ่ง เรื่องอะไหล่อะไหล่แพงไหมอะไหล่หายากไหม อันนี้คือส่วนหนึ่ง เรา เราเองเรา เจ พี เอ็น จะพยายามจะหา ทุกสิ่งทุกอย่าง ในราคาที่ถูกและมีคุณภาพที่ดีให้ผู้ประกอบการใช้ เราเองเราเราใช้รถอยู่แล้วเรารู้ว่าผู้ประกอบการต้องการอะไร ตรงนั้นเป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องเอามาใช้กับผู้ประกอบการเป็นลูกค้าของเรา นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมแล้วก็คุณต้อมได้ทราบถึง
ครับ
การ after sale หลังการขายบริการบริการหลังการขายเพื่อให้ลูกค้าเขามีความมั่นใจนั่นเองนะครับกับ
ครับผม อือฮึ
ทางบริษัท เจ พี เอ็น Auto Sale นะครับ
ครับผม ก็น่าสนใจมาก ๆ เลย จอดคุยในวันนี้นะครับ สัปดาห์นี้ก็ไม่แพ้ในสัปดาห์อื่นนะครับ ก็ต้องคอยดูนะครับว่าช่วงจอดคุยก็ถือว่ามีคนติดตามเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเรานำบุคคลที่เรียกได้ว่าแม่ผู้รู้ผู้คร่ำหวอดนะฮะในอา
นะฮะ ในวงการขนส่งบ้านเรานั่นเอง
ใช่ครับผม สัปดาห์หน้าจะเป็นใครนั้นต้องติดตามห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้รายการ Bus Truck Club ของเรายังมีอีกหนึ่งช่วงนี่ที่สำคัญเลย ช่วงหน้านะครับถือว่าน่าสนใจ
อ่า
นะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงสุดท้ายของรายการครับ